คือว่าครั้งแรกของหนู ขอยกให้คุณยาริบะค่ะ แล้วก็ รับผิดชอบกับสิ่งที่ทำไปด้วยนะคะ กรุณาด้วยค่ะ นั่นคือประโยคที่ใช้ประหารชีวิตสินะ ตราบใดที่มีความรัก อายุก็ไม่เกี่ยง จากนักเขียนโอเรชูล่าสู่เรื่องใหม่กับรักต้องห้ามสุดโรแมนติก อีก10วิจะเริ่มออกโฆษณาแล้วนะคะ 3 2 มาลองเปลี่ยนมุมมองของประกันรถกันไหมคะ ท่านสามารถขอใบประเมิน ขอบคุณที่โทรเข้ามาบริษัทประกันรถของเรา นี่คือบริษัทอาคาเดีย ใช่แล้วค่ะ ขอบคุณมากค่ะ เฮ้อ ไม่เห็นสักกี่ครั้งก็อลังการสุดยอดเสมอเลยนะ ยาริบะ เอจิ อายุ 29 ปี ฝ่ายขายโค้ด บริษัทอาคาเดียแห่งนี้เป็นบริษัทของชาวต่างชาติ ศูนย์บริการประกันภัย สาขาฮาจิโอจิ ขอโทษนะคะโค้ด ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ มีอะไรเหรอวาราเสะ มีคนโทรเข้ามาให้ประเมินราคาของรถสปอร์ตอิตาลีค่ะ ติดข้องด้านเทคโนโลยีหรือเปล่าคะ ถ้าไม่จำเป็นต้องมีประกันก็ไม่จำเป็นต้องพิจารณา แต่ถ้าต้องการให้พิจารณา ตรวจสอบชื่อรถ เกรดรถ วันเดือนปีที่ผลิตครั้งแรก และรุ่นของรถ เสร็จแล้วแจ้งมายังทีมเทคนิค ค่ะค่ะ อ่ะ ขอโทษนะคะคุณยาริบะ พอดีลูกค้าท่านนี้ อ่ะ เดี๋ยวฉันจัดการให้เอง ขอบคุณมากเลยนะคะ ทางฉันเองก็ อ่ะ ไม่เป็นไร พนักงานอย่างเราเราก็มีหน้าที่ไว้เพื่อการนี่แหละ ขอบพระคุณที่โทรมานะครับ นี่โค้ชยาริบะกำลังเรียนสายอยู่ครับ ผมชื่อยาริบะ เป็นพนักงานเงินเดือนวัย 29 ปี ผมไม่มีแผนที่จะแต่งงาน เพราะผมเองก็ยังไม่มีแฟน สิ่งที่ผมสนใจอยู่ก็มีแค่อนิเมะ มังงะ แล้วก็หนังสือทั่วไปแน่นอนว่าสนุกเป็นบ้าเลย
เอ้ย
ชาร์จพลังในร้านเน็ตคาเฟ่เนี่ย สนุกเป็นบ้าเลย นี่สินะที่เรียกว่าวันหยุดที่แท้จริง ขอเดาได้เลยว่านิยายวันนี้คง หืม อืม ฮึบ เอ้ยสาวม.ปลายงั้นเหรอ โคตรรักกักเลย ไม่ใช่สิ หยิบหนังสือไม่ถึงสินะ คงลำบากแย่เลย ถ้าเธอยังอยู่ตรงนี้ก็ โตก็ไปหยิบหนังสือเล่มต่อไปไม่ได้นะสิ <laughs> บางทีก็ขำตัวเองกับการพากย์อนิเมะครั้งแรก เป็นไงบ้างครับกับอนิเมะเรื่อง ถ้ามีรักอายุก็ไม่เกี่ยว นี่เป็นการพากย์มังงะครั้งแรกของผม <laughs> ก็กล้ากลัวๆหน่อย งั้นก็ขอฝากตัวด้วยครับ